ดีค่ะวันนี้ยายปาพาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะตั้งหม้อใส่น้ำนะคะน้ำอุ่นนะคะ วันนี้ยายปาจะมาพามาทำ คาราเมลคัสตาร์ดเค้กเนาะนะคะที่ว่าดังใน TikTok นะคะยายปาก็ จะมาทำลองทำครั้งแรกด้วยจ้าพี่น้องหน้าตาจะเป็นไงมาชมกันด้วยจ้ายายปาก็ตั้งนะคะน้ำเนาะนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปนะคะยายปาก็ใช้น้ำตาลทรายแดง4ช้อนเนาะนะคะ แล้วก็คนค่ะ เคี่ยวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวยายปาจะเอาไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ยายปาก็จะเทใส่นี่นะคะที่ภาชนะที่ยายปาเตรียมไว้จะเอาไปนึ่งเนาะนะคะ คือหม้อซึ้งยายปาเป็นหม้อซึ้งน้อยๆนะคะยายปาก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ละจ้ะ ยายปาก็จะเตรียมขนมปังเนาะยายปาก็จะใช้ขนมปัง เนี่ยนะคะ ยายปาก็จะมาตัดขอบขนมปังออกก่อนจ้ะขอบขนมปังไม่ใช่นะคะ คือตัดขอบออกเนาะ ยายปาก็ตัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ยายปาก็จะมาตัดเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะยายปาก็นี่ค่ะไข่ไก่นะคะยายปาก็ใช้4ใบเนาะเทลงไปในหม้อเครื่องปั่นเนาะนะคะ นมจืดนะคะ เดี๋ยวยายปาจะไปเขียนอยู่ใต้ คำอธิบายนะคะว่าใช้เท่าไหร่เนาะนะคะ แล้วก็นมข้นหวานนะคะใครจะซื้อก็ได้เนาะหรือจะทำเองก็ได้นี่ยายปาทำเองด้วยจ้ะ ยายปาก็จะเทใส่ลงไปเลยนะคะ เครื่องส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ จากนั้นก็ใส่ขนมปังที่เรา ตัดขอบข้างออกเนาะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปที่ส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเตรียมปั่นนะคะ ปาก็จะปั่นนะคะขอตัวปั่นเครื่องแป๊บหนึ่งนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเนาะนะคะยายปาก็จะเทส่วนผสมทั้งหมดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปตรงที่น้ำตาลที่เรานี่ไว้นะคะ พักไว้เนาะนะคะ ยายปาก็ตั้งหม้อเนาะนะคะหม้อที่จะนึ่งนะยายปาก็ใส่นะใครมีซึ้งก็ได้เนาะยายปาก็เป็นหม้อซึ้งนะคะที่ซื้อจากที่นี่แต่มันเป็นหม้อน้อยๆนะคะใส่น้ำลงไปค่ะ ยายปาก็จะเอาซึ้งมาตั้งเนาะนะคะ แล้วก็เอาเนี่ยค่ะเข้ามาใส่ ก็ใส่ได้อันเดียวเนาะนะคะ ยายปามี2ชั้น ยายปาจะทดลองแบบอันนี้นึ่งนะคะใช้แบบนึ่งนะคะสอง ถ้วยนะคะ ที่เหลืออีกอันนึงยายปาจะใช้ อบเนาะนะคะลองดูเนาะอันนี้นะคะเหลืออันนึงนะถ้วยนึงยายปาจะลองเอาไปอบดูด้วยจ้ะว่า4ชั้นของจะเป็นยังไงเนาะนะคะลองดูเนาะ ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะยายปาไปอบก่อนเด้อจ้า สุกแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องนะ ยายปาก็จะใช้มีดแชะๆก่อนเนาะไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะหรือใช้มีดแค่ยายปาก็แชะละเนาะนะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นไงเนาะนี่ค่ะยายปาก็จะใช้เนี่ยนะคะจาน ควบลงไปนะคะ แล้วก็เทชวบลงมาเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งเนาะนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็สำหรับ จานนึงก็สำหรับคนกินได้1คนเนาะนะคะหรือว่า แบ่งเป็น4ส่วนก็ได้นะเนี่ยนะคะหน้าตาก็จะเป็นงี้เนาะนะคะเอาเด้อจ้ามากินกันเด้อพี่น้องนะเสร็จแล้วจ้า คาราเมลคัสตาร์ดเค้กเนาะนะคะที่ดังใน TikTok นะคะยายปาก็ทำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นงี้นะคะ หน้าตาน่ากินบ่คะ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ยายปาด้วยด้วยจ้านะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วเนาะนะคะอากาศแปรปรวนเนาะนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ